ดีค่ะ วันนี้น้องข้าวสวย จะมาฝึกเป็นคุณครู เพราะว่าน้องพอโตขึ้น น้องข้าวสวยอยากเป็นคุณครู มาเริ่มทำกันเลยว่าจะสอนเด็กนักเรียนเป็นไงบ้าง ไปกันเลย ฮะต้องไปทำการบ้านให้เด็กนักเรียน นี่นะเพราะเด็กนักเรียนทำไม่ได้ มา เดี๋ยวคุณครูจะทำให้นะ ที่เด็กอะทำเรียนออนไลน์ไปหนึ่งคนแล้วอะมา เดี๋ยวครูสอน จับมือ จับดินสอ ม้วนจากหัวมา ละลง ไม่สวยก็ไม่เป็นไร โอเคไหม ถ้าไม่โอเค ถ้ามาโรงเรียนไม่ต้องกินขนมนะ คุณครูอีกคนนั่งดูอยู่ ถ้าคะแนนนะ คุณครูเห็นอยู่นะ มีใครส่งมาคุณครู สมมติเป็นเพื่อน สมมติเป็นคุณครูเองมา มาทำต่อนะ ทำแบบนี้นะ ถ้าทำไม่ได้นะจากคะแนนเลยแหละ ไม่ให้หัวใจเลยแหละ นี่ดูข้างหลัง ต้องเขียนหนังสือแบบนี้นะ ที่คุณครูให้ไปอ่ะ คุณครูจุดเส้นไว้ให้แล้ว มาเขียนกันต่อ มาต่อไปสระอะไร
อู
สระอูต่อนะสระพูดสระอู10 ครั้งสระอูสระอูสระอูสมุดเป็นเด็กนักเรียนเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยสระอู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 ไม่นับไม่นับหนึ่งสองสาม10 ครั้งสระอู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 
ครบค่ะ
ถ้าฉันเห็นเธอทำไม่ได้ ฉันจะหักคะแนนเหมือนเพื่อนเธอ ฉันจะไม่ให้ดาวเลยแหละ ไม่ให้หัวใจ ไม่ให้หัวใจความรักด้วยแหละ เพราะคุณครูรักเด็กมาก ถ้าเด็กดื้อแล้วทำไม่สวยครูจะไม่รับ ถ้าใครทำเสร็จ ออกไปวิ่งจากบ้านได้ ส่งให้ดูโทรศัพท์ในนี้นะ และดูโทรศัพท์พี่เดียวพอ อย่าเปิดแอร์เปิดแต่พัดลม ครูว่าได้ ไม่ใช่เธอว่าคุณครู โอเคไหม พูดจะไม่ดีกว่าเนอะ ไม่ดี
ไม่พูดแบบนั้นไม่ดี
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ
เราเป็นครูเราต้องพูดกับนักเรียนเพราะๆ
สอนนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำแบบนี้นะ แล้วทำหน้าแบบนี้ด้วยนะ ที่เมเด็กเหมือนแม่มด แล้วเป็นผี ฮาโลวีนนะคะ ถ้าเด็กนักเรียนมานะครูจะอ่านนิทานหรือให้ดูการ์ตูนเอาไหมเลยไหมคะ เลยนะคะ ใครทำเสร็จ ปุ๊บหนึ่งหน้าครูจะให้แลการ์ตูน ต้องทำช้าๆให้สวยนะคะ อย่าเร็วเพื่อนๆอย่าช้า อย่าช้าแต่ต้อง แต่อย่ารีบโอเค มาเดี๋ยวครูสอนนะคะ
คุณครูทำอะไรอยู่เหรอคะ
ทำหนังสือให้เด็กๆดูค่ะ
สระอะไรเหรอคะ
สระอูค่ะ
สระอูมีอะไรคะ
สระอูลากขึ้นไปค่ะ ครูไม่ต้องร้องครูเป็นโตจะร้องให้ทำไมเหมือนพี่คุณครูค่ะ ถ้าแบบเนี้ยเขาเรียกให้ ลากขึ้นนะ มาเดี๋ยวครูสอนนะสมุดมา สมุดแม่เป็นคุณครูคุณครูเขียนแบบไหนหนูเขียนแบบนี้ได้ หนูเขียน หนูเขียนสระแบบนี้ไม่ได้ครูจับมือหน่อยสมุดทำไม่ได้ ข้างนู้น แม่ก็จับมือตรงนี้ แม่ก็บอก ไปเขียนเหมือนตัวนี้ค่ะ
ไปทำเหมือนตัวนี้ค่ะ
ค่ะ คุณครูคะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ สวยงามมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ปากกาใหม่ด้วยไอ้หนูใช้หนังสือของคุณครูด้วยนะคุณครูบอกว่า ให้เป็นแบบนี้หนูก็เลยทำเป็นแบบนี้ค่ะ ครูตั้งใจก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe และกดกระดิ่งของจริงให้น้องสวยด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ